เวียวิกกี้ฉลองแต่งสามปีมีช็อตมอบแหวนหวานหวานน้องวิรินเป็นพยานรักยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์ที่อบอุ่นสุดๆส,สำหรับครอบครัวของพระเอกนุ่มเวียสุกณวัฒน์กับภรรยาสาววิกกี้พีมนญยาที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้ได้เห็นอยู่เสมอล่าสุดเวียสุกลวัฒน์ก็ได้เผยภาพฉลองครบรอบแต่งงานสามปีแบบเรียบง่ายกับวิกกี้ โดยมีช็อตหวานด้วยการมอบแหวนของเล่นแทนใจคล้ายช็อตขอแต่งงานพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Our 3rd Year Wedding Anniversary c r o m the cake p l o r e w i l e t w 1 9สุดท้ายแล้วแหวนวงดังกล่าวก็ไปตกอยู่ที่นิ้วของน้องวิรินโซ่ของใจวีรวิกกี้ที่ส่งตาแป๋วและรอยยิ้มสดใสามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจจริงๆฝากกดไลค์กดซับตะไลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ